รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆนักโขกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel เดี๋ยวมาต่อกันอีกสักหนึ่งกระดานครับสำหรับเกมบุกสไตล์ เอ ไอ ครับ แดง เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK เอาละเดี๋ยวเราไปดูแต้มบุกสุดคมใน อี พี นี้พร้อมๆกันเลย ดูว่ามีแต้มลักษณะไหนให้เราได้ศึกษากันบ้างครับ คู่นี้ รับชมเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็ความสนุกบันเทิงกันใช้รูปไหนครับสำหรับคู่นี้ เปิดเป็นเบี้ยคู่ขวาทั้งคู่ ชัดเจน ม้าโยงขวา ดู เอ ไอ จะเป็นม้าโยงขวาหรือม้าเทียม อ่ะ เราก็ขวาเหมือนกันแอด ลุยเกลือจิ้มเกลือจะออกเต็มทรงไหมครับสำหรับคู่นี้ โอ้โห เดินเรือมากดไว้ก่อนเลย ตั้งแต่ไกลโฮ เอ ไอ ขึ้นโคนครับ หมากขาวบุกขึ้นมาด้วยเบี้ยคู่ริม เอ ไอ รับมือยังไงดี เอ ไอ บอกไม่สนแอด โคนก้าวร้าว โอ้โห โคนก้าวร้าว จะถึงฝั่งฝันไหมเนี่ย โดนไล่ครับ อ่า อย่างนี้มันโคนล่อนี่นะ เอ ไอ เอาไหมเบี้ยสูง โอ้โห เอาครับผม แม่จังหวะนี้ไม่รู้ใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบครับ จะเข้าเหลี่ยม เอ ไอ หรือเปล่าช็อตนี้ โดนโคนล่อเข้าไป กินครับ อืม สไตล์ เอ ไอ กินเลย ดูครับเนี่ย เอ ไอ ทิ้งโคนแรกสองเบี้ยกันไปเลยเดินม้าขย่มขึ้นไป ไล่ center ซัดเลย แต้มนี้น่าศึกษาครับ โยนม้าเคลี้ยงไปลุกทีหนึ่ง โอ้โห ดุจริงๆ เอ ไอ แม่ เอ ไอ เปิดมาอย่างนี้ครับผม เราก็ซัดเลย แอดไม่ฟังเสียงช็อตนี้ ช่วงนี้ช่วงชุลมุน ไม่รู้ใครเป็นใครครับ โดนแต้มโคน เอ ไอ เข้าไป อ่ะ จังหวะนี้ครับผม ไซส์เรือมาตำแหน่งนี้ อืม ดูว่าจะทำอะไร อุดรูรั่วไว้ก่อน จังหวะนี้ไล่ม้า ม้าแดงแรงฤทธิ์ว่าไงโอ้โหสวนกลับสิ ดอกนี้ครับผม เรือรองผูกไว้ทุกคนว่าจะรอดไหมแต้มนี้ โอ้โหมีใครเห็นแต้มของ เอ ไอ บ้างครับเนี่ยช็อตนี้ถ้าเราเป็นหมากแดงทำยังไงดี โอ้โห เอ ไอ บอกก็กินเลยแอดไม่ฟังเสียงช็อตนี้ กินครับ มา ดูครับเนี่ย เอ ไอ โอ้โหเดินขุนนี่ตรงจังหวะจะโคนครับเป๊ะเลยครับผมสวยงามแต้มนี้ เบี้ยทิมม้า โอ้โหช็อตนี้คงต้องแลกครับอ่ะ เอาเรือแลก เม็ดเบี้ยไป กิน ไม่รู้ว่าได้คุ้มเสียหรือเปล่าช็อตนี้ ดูครับเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ย เอ ไอ อ่ะฟาดทีหนึ่ง หุนหวย บุกตีหน้าขุน จังหวะนี้ไล่ม้า ม้าไปไงเนี่ยอ่ะม้าลุก เตะเข้าซอกคอขุนช็อตนี้ กินไหมไม่กินหรอกแอดอ่าใครจะไปพังบ้านตัวเองครับเอาละ อ่ะไล่เรือ โอ้ยเรือซิกแซกมานี่ ไปครับอ่ะ ถอนกำลัง จับเรือฟาดไป บุกเลย ลุก เดินโคนยืนต้อนรับไปก่อนโอ้โห มีทั้งเรือหมอนวดมีทั้งโคน ดักหน้าดักหลังอย่างนี้ อ่ะ สวนลุกไปที จูบจั๊วไปทีหนึ่ง เรือครับผมอ่าเที่ยวมาไล่โคนโคนไปไงต่อ จังหวะนี้สวนครับผมอ่ะหมัดต่อหมัด มาบัง โอ้โหช็อตนี้มันยังไงเนี่ยสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ก็กินเลยครับผม นี่แน่ โอ้โหช็อตนี้ลุกครับ น่าจะหลุดสำหรับ ผู้เล่น PlayOK อ่าเล่นเองงงเองครับ โอ้โห เอ ไอ นี่ เล่นซะ มาขาวปล่อยไก่เลยไปครับ จับเรือฟาด โอ้โหสไตล์ขุนเดินดงครับผม อ่ะ ลุก มอบไหม ไม่มอบแอดอ่ะ กินบีก มอบตัวไหมโอ้โห ไม่มอบครับ นะ เอ ไอ นี่ชอบทรมาน ลุก อ่ะลบ อ้าวลุกโอ้โห เรียกว่าหักแขนหักขาเลยสำหรับ เอ ไอ ดอกนี้กิน ดูครับเนี่ย ใจจริงๆสำหรับผู้เล่น PlayOK ก็ต้องมอบตัวนะช็อตนี้ครับโอ้โหหมดหนทางสู้เลยสำหรับขุนขาวก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์ในการบุกในการเจาะกันครับ เอ ไอ นั้นมีหลากหลายแต้มในการบุกคู่ต่อสู้ครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน